ต้นพันธุ์ที่จะส่งจากสวนก็จะประมาณนี้นะครับนี่นี่ครับ
อืม
รากพุ่งทะลุถุงนะครับ
ครับ
บางต้นจะมีลูกติดในถุงเลยนะครับ นี่นะครับต้นแท้พันธุ์แท้นะครับ
โอ้สวยเลย
ไม่จกตา
ครับนี่
นี่นะครับของของแท้จะแบบนี้เลยครับ
มีลูก โอ้สวยเลยครับ
นี่นะครับ
อืม
ไปถึงก็พักไว้สองวันก็ปลูกได้เลยนะครับ
ครับ
นี่
อืมอันนี้คือถุงละกี่บาทครับ
ที่สวนนี่ขายอยู่ถุงละหนึ่งร้อยบาทนะครับสิบแถมหนึ่ง
ครับ
ผลที่เก็บก็ลูกขนาดนี้นะครับนี่นี่นี่ลูกนี้เก็บได้แล้วคือเราดูที่เหลี่ยมนะครับ
อ๋อ
เหลี่ยมมันไม่มีแล้วนะครับ เริ่มกลมแล้วนี่เก็บได้แล้วนะครับ
ดูที่เหลี่ยม
ใช่ครับ ตัวนี้คือเก็บได้แล้วเอามือหยิกเข้าแสดงว่าอ่อนนะครับ
อ๋อ ครับ
นี่นะครับขนาดนี้คือเก็บผลผลิตได้แล้วนะครับ
เก็บ เก็บได้เลย
สวัสดีครับ ผมชื่อเกษตรตัวน้อยนะครับ พิกัดอยู่ที่บ้านผือใหญ่นะครับ หมู่ที่ห้าตำบลรัตนบุรีอำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับพี่อ้อนครับนับจากวันที่เราปลูกลงดินอ่ามันจะให้ผลผลิตเราต้องใช้เวลากี่วันครับพี่
นับจากวันที่ปลูกนะครับ ตามที่ผมปลูกนะครับสามเดือนกว่าไม่เกินสี่เดือนนะครับ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่เราดูแลนะครับ อย่าขาดปุ๋ยขาดน้ำนะครับ
ปลูกเสร็จแล้วเราก็ต้องมาทำค้างให้มันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แนะนำให้ปลูกก่อนแล้วก็พอต้นอายุได้สองเดือนค่อยทำค้างด้านบนนะครับ
อืมก็คือเสาเราจะเอาเป็นเป็นเสาปูน
ใช่ครับ เสาถ้ามีงบก็เสาปูนนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีงบก็เสาไม้ก่อนก็ได้นะครับ ค่อยเป็นค่อยไปครับ
เราเราใช้เสาสูงกี่เมตรครับ
เสาที่ผมทำนี่คือเสาหน้าสี่สูงสองเมตรยี่สิบนะครับนี่นะครับ
สองเมตรยี่สิบ
ใช่ครับ
อ๋อคานก็คือแล้วแต่เราเนาะอาจ
เสา แล้วแต่ครับถ้ามีเหล็กเสริมหน่อยก็ดี เพราะว่ามันเป็นพืชระยะยาวนะครับ
ถ้า ถ้ามันเหล็กมันก็จะลงทุนเยอะ
ใช่ครับ ใช่ลงทุนเยอะแล้วแต่งบใครหาได้ครับ
อ๋อแต่ว่าของเราก็คือใช้ไม้ไปก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ แล้วก็จะมีแปลงเนาะแปลงอีกแปลงหนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับ
ที่ที่ใช้เหล็กใช่ไหมครับ
ใช่ครับแปลนั้นคือใช้เหล็กครับ
ก็มีศัตรูของเขาไหมครับพวก
ศัตรูก็พวกหนอนแมลงผีเสื้อนะครับ อันตรายที่สุดสำหรับคนปลูกผักสาบนะครับ
ครับมีโรคไหมครับโรคของผักสาบ
โรคก็ตามที่ปลูกไม่มีนะครับ
ครับอืมแล้วแล้วเอ่อผลที่เราเก็บเราจะเก็บขนาดไหนครับพี่
ผลที่เก็บก็ลูกขนาดนี้นะครับนี่นี่นี่ลูกนี้เก็บได้แล้วคือเราดูที่เหลี่ยมนะครับ
อ๋อ
เหลี่ยมมันไม่มีแล้วนะครับ เริ่มกลมแล้วนี่เก็บได้แล้วนะครับ
ดูที่เหลี่ยม
ใช่ครับ ตัวนี้คือเก็บได้แล้วเอามือหยิกเข้าแสดงว่าอ่อนนะครับ
อ๋อ ครับ
นี่นะครับขนาดนี้คือเก็บผลผลิตได้แล้วนะครับ
เก็บ เก็บได้เลย
ใช่ครับ
ทีนี้พอพอเก็บไปเราเราขายยังไงครับพี่
ขายออนไลน์นะครับ โลร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่นะครับ
ขายผลมัน
เป็นใช่ครับ ขายเป็นลูกขายเป็นกิโลเลยครับ
ใบใบละครับใบสามารถขายได้ไหม
ใบก็ขายได้ครับ เขาก็เอาไปเลี้ยงแมลงผีเสื้อครับ นี่นะครับ ก็ขายโลละร้อยนะครับ
อ๋อ
ใบแมลงใบผักสาบนะครับ
ใบกิโลละร้อยเหมือนกัน
ใช่โลละร้อยบาทเขาก็สั่งตลอดอยู่ครับ
อ๋อเอาไปเลี้ยงผีเสื้อ
ใช่ครับ เอาไปเลี้ยงผีเสื้อ พวกผีเสื้อที่เขาเลี้ยงเป็นกลุ่มกันครับ
ครับอืม
ครับผม
ก็คือเก็บได้เรื่อยๆเนาะตลอดทั้งปี
ครับ ผลผลิตก็คือทั้งปีเลยครับรับประกันนะครับแต่ก็อยู่ที่เราดูแลนะครับอย่าขาดปุ๋ยขาดน้ำนะครับติดดอกติดลูกทั้งปีเลยครับนี่นะครับ
อายุของของผักตัวนี้มันกี่ปีครับพี่
เกินสิบปีนะครับต้นแม่ตอนนี้ก็เก้าปีกว่านะครับยังให้ผลผลิตต่อเนื่องครับ
ครับ แล้วการดูแลรักษาล่ะครับ การใส่ปุ๋ยใส่น้ำ
ดู ดูแลก็หลักๆก็คืออย่าขาดปุ๋ยปุ๋ยก็ให้ใส่ปุ๋ยเคมีสูตรสิบห้านะครับสิบห้า สามตัวก็ใส่ทุกสิบวันเดือนละสองถึงสามครั้งอย่าขาดใส่เยอะต้นใหญ่ก็ใส่เยอะต้นน้อยก็ใส่น้อยครับอย่าขาดปุ๋ยขี้วัวขี้ควายก็ใส่ได้ครับ
ครับ
อย่าขาดปุ๋ยขาดน้ำครับแล้วก็ข้อกระเป๋ารอเลยครับ
น้ำนี่เราลดยังไงครับ น้ำเราลดยังไงครับพี่
น้ำก็ลดธรรมดาครับถ้าดินแห้งก็ลดธรรมดาชอบน้ำแต่ไม่ชอบน้ำท่วมน้ำขังครับ
อ๋อ ก็คือลดเช้าเย็นใช่ไหมครับ
หลักๆก็เอาแต่เย็นวันละครั้งก็ได้ครับสองวันครั้งหนึ่งก็ได้ครับแต่ตอนปลูกใหม่ๆนี่แนะนำให้ลดทุกวันจะดีครับ
ครับ อืม แล้วก็มองไปก็คือเห็นรังรังมดแดง
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
คือ คือยังไงครับพี่
นี่ครับ มดแดงก็เอามาปล่อยไว้แบบนี้ก็คือไว้เป็นจำ ให้เขา กินผีเสื้อนะครับนี่ครับเป็นการกำจัดศัตรูพืชอีกอย่างหนึ่งนะครับ
อืม อ๋อ มดแดงก็คือจะเป็นการกำจัดศัตรูพืชให้ต้นผักอีนูนเรา
นี่นะ ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าแมลงผีเสื้อเขาจะเป็นหนอนเขาจะมากินใบผักสาบแล้วก็ใช้มดแดงมาปล่อยนะครับนี่ครับให้เขา ทำลายกันเองครับนี่ครับ
ครับอ๋อ
นี่นะครับ
ก็คือเราเอามดแดงมาปล่อย
ใช่ครับ
อ๋อเขาก็จะทำรัง
ที่สวนปลูกไว้ก็ไม่มีสารเคมีครับเพราะว่าปล่อยแบบธรรมชาตินะครับให้มดแดงจำกัดกันเองครับ
ครับอืม
นี่นะครับ นี่
ก็คือเขาก็จะทำรังแบบนี้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
ครับหลุมหนึ่งเราปลูกประมาณต้นถึงสองต้นใช่ไหมครับ
สองต้นกำลังดีครับแต่ถ้าใครงบน้อยก็หลุมละต้นก็ได้ครับแต่ผมจะใส่สองต้นเลยครับ
อ๋อ ครับ อันนี้ก็คือปลูกสองต้นเนาะ
ใช่ครับปลูกเป็นต้นคู่ครับ
อ๋อ ต้นคู่แบบนี้เลย
นี่
ระยะห่างก็ประมาณยี่สิบเซน
ก็ประมาณคืบหนึ่งก็ได้ครับหรือ
ครับ
ยี่สิบเซนก็ได้ครับ
อ๋อ
ครับ
บริเวณโคนต้นก็เอาฟางเนาะคลุม
ใช่ครับคุมฟางไว้อย่าให้ดินแห้งนะครับ
ครับ ทีนี้พอเก็บหนึ่งปีเราเก็บเก็บได้เรื่อยๆใช่ไหมครับ เก็บได้ตลอด
หลักๆก็คือเก็บได้ทั้งปีเลยครับประมาณปลายปีอายุ
ครับ
เจ็ดแปด เดือนเราก็ค่อยตัดแต่กิ่งทำสาวนะครับ
การตลาดของเรานี่ไปขายยังไงครับพี่ ขายที่ไหน
ขายออนไลน์แล้วก็มีแม่ค้ามารับตลอดนะครับคือผลผลิตไม่มีไม่พอนะครับ
อืม ครับ
บอกเลยว่าหายากมากหาทานยากนะครับมีเงินก็ยังซื้อยากครับ
ครับ พอเก็บเสร็จแล้วเราก็มีการตัดแต่งกิ่ง
ใช่ครับพออายุครบปีใบเริ่มร่วงเดี๋ยวเราพาไปดูต้นที่ตัดแต่กิ่งทำสาวกันครับ
ครับ เราไปดูกันครับผม
ครับผม
ครับพี่อ้อน นี่คือต้นที่เราทำการตัดแต่งตัดแต่งกิ่งแล้ว
ใช่ครับต้นนี้ก็อายุจะเข้าปีแล้วนะครับเพราะว่าใบเขาจะเริ่มแก่แบบนี้นะครับนี่นี่นี่ ใบเริ่มเหลืองแบบนี้นะครับที่ใครได้ต้นพันธุ์ไปก็แนะนำถ้าต้นเกือบครบปีหรือเจ็ดแปดเดือนก็ ให้ตัดแต่งกิ่งตัดแต่งกิ่งก็วัดจากพื้นไม่เกินสองเมตรนะครับนี่ครับ
อืมถ้าใบเหลืองแบบนี้ก็คือเริ่มตัดแล้ว
ตัดออกนะครับ ใช่ครับ ใช่ครับใบนี้คือเขาก็จะเริ่มแก่เริ่มร่วงแล้วนะครับคือมัน
เราเราตัดยังไงครับตัด
การตัดก็ตัดวัดจากพื้นประมาณสองเมตรนะครับตัดแบบนี้นะครับพอเราตัดมาแล้วก็ใส่น้ำใส่ปุ๋ยอย่าขาดปุ๋ยขาดน้ำนะครับแล้วก็พอเขาแทงยอดขึ้นมาไหมเขาจะติดลูกเลยนะครับนี่นี่นี่นะครับนี่นี่นี่
อ๋อ อ๋อ โอ้นี่เขาติดลูกแล้ว
นี่นะครับ ใช่ครับพอตัดแต่งกิ่งพวกเขาก็จะติดลูก
อันนี้ก็จะเป็นการแตกยอดด้วยเนาะ
ใช่ครับเราเขาก็จะให้ผลผลิตเลยครับ
โอ้แตกยอดครับ
นี่ครับใช่ จะได้ยอดใหม่ขึ้นมาครับ
ครับ
นี่ครับมันก็จะแตกยอดแบบนี้ครับ นี่เขาเรียกว่าการทำสาวนะครับนี่
อ๋ออันนี้คือแตกยอด
ใช่ครับแตกยอดก็มีลูกเลยครับข้อกระเป๋ารอเจ็บตังเลยครับรับประกันครับ
อืม
นี่ครับแตกเต็ม ออกมาแล้วครับนี่ครับแตกตั้งแต่ข้างล่างดูครับนี่ นี่ครับนี่
โอ้นี่คือก็คืออันนี้คือเป็นการแตกยอดเลยเนาะ
นี่ ใช่ครับเขาแตกยอดมาเขาก็จะติดลูกมีดอกมีลูกออกมาเลยครับ
อืมครับ
นี่ครับการ
ตามตามลำต้นเลย
ใช่การตัดแต่งกิ่งทำสาวนะครับถ้าเราไม่ตัดแต่งกิ่งทำสาวมันก็จะใช้เวลานานหน่อยหน้าฝนมันถึงจะแตกยอดนะครับมันก็จะเสียเวลาเราหน่อยครับ
ครับ
แต่ถ้าเราตัดเร็วเราก็จะได้เก็บผลผลิตเร็วครับ
ครับ ตั้งแต่เราทำมาเนี่ย รายได้เราได้เดือนหนึ่งประมาณเท่าไหร่พี่
เดือนหนึ่งมันหลักๆก็คือได้ทุกเดือนได้ทุกวันแหละครับ
ครับ
ตามที่ได้ก็ แล้วแต่ พันสองพันก็ได้ห้าพันหกพันเจ็ดพันก็ก็ก็ได้สามพันก็ได้สองพันก็ได้ครับ
แล้วแต่ใช่ไหมที่ขายได้
หลักๆก็คือ ที่ขายไม่ได้มีอยู่สองวันนะครับสองปีกว่าเนี่ยที่ยังขายไม่ได้มีอยู่แค่สองวันนอกนั้นก็คือได้ทุกวัน
ครับ อืม ครับ
รายได้มีทุกวันครับ
อ่า ครับแล้วก็เรามีการเพาะชำขายด้วย
ใช่ใช่ครับมีต้นพันธุ์แนะนำให้ลูกค้าที่มารับหน้าสวนด้วยครับหรือจะส่งออนไลน์ก็ได้ครับแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งครับ
ครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม
ใช่ครับเดี๋ยวพาไปดูครับ
ครับผม ครับพี่อ้นอันนี้ก็คือเป็นการชำใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ชำกิ่ง
ชำกิ่งจากต้นแม่ต้นทวายแท้นะครับ
ครับ
ที่สวนจะชำกิ่งอย่างเดียวนะครับไม่มีขุดจากรากมาชำนะครับ
อืม อันนี้ชำชำได้กี่วันแล้วครับ
ต้นพันธุ์นี้ประมาณสองเดือนกว่าแล้วนะครับ
สองเดือนกว่าแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อ
ต้นพันธุ์ก็อายุสองเดือนกว่านะเป็นต้นพร้อมส่งยอดยาวนะครับดูครับนี่นี่นี่
โอ้ส่ง
นี่ครับ
แพ็กกิ้งส่งแบบนี้เลย
ใช่ต้นที่ส่งก็ขนาดนี้ครับที่สวนนะครับต้นพันธุ์ที่สวนนะครับนี่นะครับพร้อมส่งพร้อมจำหน่ายนะครับสนใจก็ลองเข้ามาดูหน้าสวนได้เลยครับ
คือ โอ้เยอะเลย ครับ
นี่ครับมาเลือกมาหาได้ครับ
อืม
ต้นสวยๆยอดยาวนะครับรับประกันนะครับดูครับนี่
ครับโอ้นี่ แตกยอดขึ้นหน่อยเนาะ
ต้นสวยยอดยาวยอดพุ่งหมดทุกต้นนะครับบางต้นก็มีดอกมีลูกติดเลยนะครับนี่ครับ
ครับ อืม มีเป็นดอกเขาเนาะ
ใช่ครับต้นแท้พันธุ์แท้ไม่จกตาครับ
นี่
รับประกันสายพันธุ์
ครับ โอ้เยอะเลย
นี่ครับที่สวนทำไว้เยอะนะครับมีพอแบ่ง พี่น้องไปปลูกนะครับสนใจก็ลองเข้ามาดูได้ครับ ผักสาบผักอีนูนพันธวายแท้นะครับ
ครับ
คำว่าทวายก็คือติดดอกติดลูกติดผลทั้งปีครับ
อืม นี่
นี่ครับ
อันนี้ก็คือเต็มพื้นที่เนาะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็น อยู่ฟาร์มของเราเลย
อันนี้คือต้นพันธุ์ก็จะรอส่งลูกค้านะครับนี่นี่
ครับ
ใครอยู่ใกล้ก็ให้มาเลือกเลยนะครับเลือกแบบไหนชอบแบบไหนก็มาเลือกหาเลยนะครับดูครับต้นพันธุ์บางต้นก็ติดดอกติดลูกในถุงเพาะชำเลยครับเนี่ย
อืม
ดูครับเข้ามาเลือกมาหาเลยครับ เนี่ยดูครับ ต้นสวยๆยอดยาวนะครับรับประกันครับ
ครับถ้าถ้ามันแตกยอดยาวๆก็คือพร้อมส่งอันนี้อันนี้คือยังไม่พร้อมส่งเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับตัวนี้ยังเล็กอยู่แต่ก็พร้อมปลูกได้แต่ก็ยังไม่อยากส่งนะครับเพราะว่าอยากส่งก็คืออยากให้เอาต้นยาวๆยอดสวยๆส่งให้ครับ
ครับ ครับผม
ครับหลักๆก็ประมาณนี้แหละครับที่ทำไว้ครับ
ครับ
ใช่ครับต้นพันธุ์ที่จะส่งจากสวนก็จะประมาณนี้นะครับนี่นี่ครับ
อืม
รากพุ่งทะลุถุงนะครับ
ครับ
บางต้นจะมีลูกติดในถุงเลยนะครับนี่นะครับต้นแท้พันธุ์แท้นะครับไม่จกตา
โอ้สวยเลย ครับนี่
นี่นะครับของของแท้จะแบบนี้เลยครับ
มีลูก โอ้สวยเลยครับ
นี่นะครับ
นี่
ไปถึงก็พักไว้สองวันก็ปลูกได้เลยนะครับ
ครับ
นี่
อืมอันนี้คือถุงละกี่บาทครับ
ที่สวนนี่ขายอยู่ถุงละหนึ่งร้อยบาทนะครับสิบแถมหนึ่ง
ครับ
ส่งเก็บเงินปลายทางได้นะครับสนใจก็ลองโทรสอบถามได้ที่เบอร์นะครับศูนย์ แปด หก ห้า สาม เก้า สี่ ห้า ศูนย์ สาม บวก ไอ ดี ไลน์นะครับ
ครับ
ศูนย์ แปด หก ห้า สาม เก้า สี่ ห้า ศูนย์ สาม บวก ไอ ดี ไลน์ ครับ
ครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ออนมากๆครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ